สวัสดีครับ ผมชื่อเจอร์นี่นะครับ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มาจากประเทศไทยนะครับ มาแลกเปลี่ยนที่เยอรมันเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ อะไรที่ไม่ดีในปีที่แล้วก็ไม่ต้องทำต่อ ส่วนอะไรที่ดีก็ขอให้ทำต่อไปนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง Christmas Market ที่ประเทศเยอรมันนะครับ ซึ่ง Christmas Market นี้นะครับ เป็นสิ่งที่ผมจับตามาตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่ผมมาเยอรมันแล้ว แล้วก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมอยากเห็นมากที่สุดนะครับ ซึ่งพอได้เห็นจริงๆแล้วผมได้ไปเห็นสองที่นะครับ ที่ Goslar นะครับ ซึ่งฝนค่อนข้างตกเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกที่ก็คือที่ Vipiteno ที่ Italy นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าที่ผมได้ไปเดินดูก็ถือว่ามีความน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีเป็นร้านค้าเล็กๆนะครับ ที่เป็น stall แบบนี้นะครับ ก็เต็มทั้งเมืองแล้วก็จะขายพวก souvenir หรือว่าบางที่ก็จะขายอาหาร ขายของฝาก ขายอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็จะอารมณ์คล้ายๆงานวัดบ้านเรา แต่ว่าที่นี่ก็จะมีปีละครั้งนะครับ ก็จะมีพวกเครื่องเล่นอะไรอย่างงี้ด้วย จำนวนคนก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีคนค่อนข้างเต็มช่วงตอนเย็นนะครับ ตอนกลางวันก็จะค่อนข้างโล่ง แต่ว่าพอเลิกงานแล้วก็คนก็เยอะอยู่พอสมควรครับ ผมก็ได้มีโอกาสไปเดินดูหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ <coughs> บางเมืองก็จะมีพวกร้านกิจกรรมใหญ่ๆ ก็จะสามารถมีอย่างไอซ์สเก็ตแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าจะมีแสงสีเสียงมีอะไรอย่างนี้ครับ ถือก็ถือว่าเป็นอีกอย่างที่สามารถเห็นได้ใน Christmas Market ครับ
Take me, take me home. I don't wanna be, be alone. No, I can't.
โดยสรุปนะครับ Christmas Market ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ถ้ามาแล้วก็น่าแวะอยู่นะครับ สำหรับใครที่ไปเมืองใหญ่นะครับ ก็จะมีหลากหลายกิจกรรมให้ทำนะครับ ก็ Christmas Market ก็จะใหญ่ตามขนาดเมืองแหละครับ แต่ว่า <coughs> บางเมืองก็จะมีพวกคอนเสิร์ต มีการแสดง แล้วก็จะมีแบบกิจกรรมอะไรให้ทำ เช่นไอซ์สเกต หรือว่ามีชิงช้าสวรรค์ กิจกรรมอะไรประเภทนี้นะครับ ก็ถ้ามาก็อย่าลืมระวังพวกสัมภาระนะครับ เพราะคนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ถ้าทำของตกหรือหายก็หาค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็พยายามอย่า ดื่มแอลกอฮอล์เยอะเกินไปนะครับ ระวังตัวด้วยแล้วก็กลับบ้านให้ถูกนะครับ ก็ <coughs> ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจแล้วก็ ถ้ามีโอกาสผมได้มาก็จะมาอีกนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีปีใหม่อีกทีนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ